เส้นนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบล ยี่สารนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะแต่ว่าเป็นเส้นทางลัดที่ ไป อำเภอบ้านแหลมแล้วก็อำเภอชะอำนะครับระยะทางก็ประมาณ 70 กว่ากิโลเมตร แต่ ริม ฝั่งถนนนะครับทางถนนนะครับ ก็จะมีป่าชายเลนนะครับ ตอนนี้มีต้นกงกลางเนาะ
ต้นกงกลาง
มีต้นกงกลางนะครับ ซึ่ง เหมือนเรากำลังมาศึกษานะครับ วิชา วิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็บูรณาการกับวิชาสังคมในเรื่องของสาระ ภูมิศาสตร์ นะครับเด็กๆ อาจจะว่าไปเวลาน้ำขึ้นมันขึ้นมาถึงนี่เหรอ มันถึงมีป่าชายเลน
น่าจะใช่นะ
มันน่าจะขึ้นมาถึงนี่เวลาน้ำขึ้นนะ มันก็ต้องท่วมถนนดิโก
ท่วมถนน
อ้าวมันก็ไปไม่ได้
อ๋อ แต่มันคง พวกนี้พอเวลาน้ำมันท่วมมันก็ลงเร็ว เพราะมันลงเพราะว่ามันมีทางลงทะเล
มันก็
มันไม่เหมือนทางราบ มันน้ำมันไม่มีที่ไป
เนี่ยมันแสดงว่ามันขึ้นมาอ๋อแสดงว่ามันมีคนตัดเยอะอยู่ เอ๊ะมันก็เยอะนะป่าชายเลนแถวนี้นะ นี่ไงฝั่งนี้เห็นชัดเลย
เนี่ยน้ำ
เออมีน้ำอยู่
เนี่ยเออมีน้ำ
ได้มีน้ำเวลาน้ำขึ้นมา โอเคนะครับ